ครับ สวัสดีครับ ผมเกิ้ลจาก Sonos Libra นะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงวิธีการใช้งานง่ายๆกับ Mixer ZED นะครับ โดยการ Recording Track กันนะครับ ว่าเราสามารถบันทึกเครื่องดนตรีลงไปในคอมยังไง ง่ายแค่ไหนเดี๋ยวมาลองดูครับ ขั้นแรกก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีสาย ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี A to ยู เอส บี B ก็เชื่อมต่อเข้าคอมได้เลยนะครับ ถ้าเป็น Mac ก็อย่างที่รู้กันก็คือตัวนี้จะเป็นตัว Core Audio เลยไม่ต้องลง Driver นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น Windows ก็ต้องลง Driver เข้าไปโหลดได้ในเว็บไซต์นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูช่อง Audio ของเราว่าจะให้เอาออกไปแบบไหน ในนี้เราก็ต้องใช้ช่องหนึ่งช่องสองอยู่แล้วครับ แต่ว่าส่วนอื่นเราจะใช้หรือเปล่า เราก็ประยุกต์ใช้ได้อาจจะเป็น aux หรือ Effect ก็ได้นะครับ มีเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้เราเบสมาแล้วก็สายสัญญาณครับ ก็เสียบเข้าที่กับตัวเบสนะครับ แล้วก็เราสามารถเสียบตรงเข้า ZED ได้เลย เพราะว่าตัวนี้จะมีตัวปรับช่องให้เป็น Low C ได้นะครับ ก็คือเสียบตรงเข้าไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมเลือกตรงนี้ ตรง Low Cut เนี่ย ถ้าเราเล่นสดเราอาจจะกดก็ได้ครับ เพื่อให้มัน clean สะอาด แต่ถ้าเกิดเราจะบันทึกเพื่อไปทำ post production หรือว่าไปทำ mix ทีหลังเนี่ย เราก็อาจจะปล่อยไว้ไม่กดนะก็ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเสียบหูฟังด้วยครับ เพื่อจะได้ยินเสียงของเราตรงนี้พอเรากดที่ปุ่ม พี เอ เอฟ แอล นะครับ เราปรับเกณฑ์ขึ้นมา พอเราปรับเกณฑ์ขึ้นมาเราก็ลองเล่นเท่าที่เราเสียงเราถูกต้องนะครับ เพราะว่าให้ได้อยู่ในช่วงต่ำกว่าศูนย์นะครับ ก็คือลบหกหรือว่าลบสิบสองประมาณนี้ ประมาณนี้ก็จะได้สัญญาณที่ไม่ distortion นะครับ เตรียมใช้งานได้แล้วเรามาดูในส่วนของโปรแกรมดูว่าเราจะต้องใช้ยังไงบ้าง เราก็เปิดตัว Logic ขึ้นมานะครับ หรือจะใช้เป็น ดอ อื่นๆก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย ตอนนี้เราใช้แค่ track เดียวนะครับ เราอาจจะพิมพ์ชื่อลงไปก็ได้ แล้วก็ให้เลือกตรงนี้ก่อนครับ Preference แล้วก็ Audio สามารถเลือกเป็น ZED ได้เลยตรงนี้ โดยให้ Buffer อาจจะน้อยหน่อยเพื่อให้ latency มันฟังได้ไม่ช้านะครับ ตอนนี้แล้วเรากด Record ได้เลยนะครับ สังเกตว่าเสียงเราก็จะมาแล้ว คราวนี้ไม่ยากแล้วครับ สามารถลอง Record ได้เลย ง่ายไหมครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถบันทึกเสียงเครื่องดนตรีของเราเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้แล้ว สามารถนำไปใช้ mix หรือทำอะไรก็ได้ตามแต่เราต้องการแล้วนะครับ ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้วิดีโอนะครับ หรือว่าส่งข้อความมาทาง Facebook ของ Sonos Libra ก็ได้นะครับ ทางเรายินดีตอบให้ครับผมสำหรับนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ